วันนี้ก็จะมีการเจรจานะครับเรื่องเขตแดนนะครับ ก็ไปดูดาวพุธดาวพุธในดวงเมืองนั้นนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนที่สามเรือนที่สามคือเรือนสัจจะนะครับก็คือการติดต่อสื่อสารพูดคุยไกล่เกลี่ยนั่นเองก็ถูกแล้ว ทีนี้ก็ไปดูว่าเฮ้ยเขาจะพูดกันเรื่องอะไร <laughs> ดาวพุธพาดผ่านนะครับนวางพุธเหมือนกันนะครับนวางพุธเนี่ยได้วรคุตนวางเขียวๆนะอาจารย์ขึ้นมาแล้วนะครับวรคุตนวางก็คือเอ้ยมันก็เป็นผลดีนะแต่มันอาจจะระยะ อนาคตอันไกลๆนิดนึง <laughs> เรียกพูดถึงเรื่องที่ไกลๆอยู่อาจจะเป็นจริงไม่ได้ก่อน แล้วก็ ดาวพุธนั้นพาดผ่านตียาง ตียางพระเสาร์ซึ่งมันเป็นลูกพิษตรงนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของเจรจาเรื่องเขตแดนแต่ว่าน่าจะโฟกัสในเรื่องของแผนที่มากกว่านะอาจารย์ว่า น่าจะคุยกันเรื่องของแผนที่หรือเขตตรงไหนของใครนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็อ้างอิงทางด้านของเอกสารเยอะนะครับเอกสารเยอะซึ่งมันเป็นข้อดีของเราข้อดีของเราเพราะว่าของเราเนี่ยมีลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับประท้วงก่อนมีบัตรนู่นมีเอกสารมีหลักฐานที่แน่นอนแน่นแน่นแน่นอ่ะนะแน่นหนา แน่นหนาแล้วก็เราพูดตอนนี้โคจรอยู่ในเพชฌฆาตแห่งฤกษ์เพราะนั้นถ้าเราคุยเนี่ยเราต้องคุยในเชิงรุกนะครับในเชิงเด็ดขาดนะจะไปอ่อนไม่ได้นะเพราะว่าดาวพุธมันโคจรอยู่ในฤกษ์นั้นนะพออยู่ในอยู่ในฤกษ์ของเพชฌฆาตเนี่ยต้องบังคับเอาบังคับใช้นะครับ ในส่วนที่ถูกต้องกับเราถ้าเราพูดในเชิงแบบ ความเด็ดขาดเนี้ยมันก็จะเป็นผลดีกับเราได้นะครับแต่เราพูดก็ณวันนี้นะครับณวันนี้โคจรไม่ปกติคือมนเพราะฉะนั้นพอพูดไปก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบสนองเขาเรียกพูด พูดแล้วเนี่ยพูดอีกอย่างก็ก็ยังไม่ได้ ก็สรุปง่ายๆนะก็สรุปก็สรุปค่อนข้างยากอีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของดาวที่ดิน หรือดาวเขตแดนเนี่ยตอนนี้ ก็ยังอยู่ในเรือนวินาศอยู่เลยนะครับก็ถือว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่จะแบบตกลงกันเลยในเรื่องของ ปักปันเขตแดน นะครับแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมันก็น่าจะแถวแถวเดือนสิงหานะแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาจนไปถึงเดือนธันวาเนี่ยตอนที่ดาวเสาร์โคจรโยกหลังนะครับปะทะกับราหูซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าถ้าถ้าคุยเรื่องเขตแดนเรื่องปักปันเขตแดนอะไรเงี้ยเราจะได้เปรียบมากนะครับเราจะได้เปรียบมากเพราะว่าเป็นเรือนลาภะของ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 ดวงเมืองด้วยนะครับดังนั้นโฟกัสเฉพาะวันนี้ก่อนวันนี้ก็คือเอ้ยดาวพุธโคจรเอ่อก็ไปอยู่ในเรือนที่แห่งการเจรจานะครับพาดผ่านเอ่อ พาดผ่านนวันนวังพุธนะครับซึ่งเป็นวรคุตนวังก็เอ้ยก็แนวโน้มก็น่าจะเป็นผลดีแหละแต่ว่าส่วนที่เขาจะคุยกันมากส่วนมากจะคุยในเรื่องของที่อาจารย์ว่านะแผนที่นะแผนที่แล้วก็เพราะว่ามันพาดผ่านตียางที่ตียางเจ็ดไงตียางเจ็ดเนี่ยอย่างที่บอกดาวเสาร์ดาวเสาร์เกี่ยวดินแล้วก็ ลูกพิษเนี่ยหมายถึงว่ามันมีปัญหากันในเรื่องนั้นเนี่ยแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปหรอกอาจารย์เลยต้องใช้เวลาแล้วก็เราควรใช้ความเด็ดขาดนะต้องใช้เด็ดขาดจะประนีประนอมอะไรมากมายเนี่ยยากนะครับมันไม่ได้ไม่ไม่ค่อยผลดีทางด้านนั้นมันให้ผลดีทางด้านการบังคับใช้อืมถ้าเราถูกต้องเนี่ยเราจัดการบังคับใช้ไปเลยนะครับ บ๊ายบายสู้ๆนะอืม